ว่าไป
ครับเรายังมีเวลาอีกประมาณนะครับ หกเจ็ด นาทีที่จะทำการปล่อยตัวอีกหนึ่งระยะคือระยะ ฟันรันหกกิโลนะครับ
แฟนซีกำนันกวียามเย็นอีกหนึ่งท่านไม่ทราบว่าชื่ออะไรเราไม่มีรายชื่อต้องขออภัยไม่ได้เอ่ยชื่อก็ถือว่าเป็นสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อภายในงานก็แล้วกัน เดินวิ่งการกุศลวิ่งด้วยใจให้ชีวิตซุปเปอร์มินิมาราธอนครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกีฬาหกกิโลเมตรวิ่งมาพร้อมตรงด้านหน้า
ครับก่อนที่จะปล่อยตัวอีกหนึ่งระยะคือระยะหกกิโลหรือฟันรัน นะครับ หกกิโลหกกิโลนะครับตอนนี้เริ่มเช็คอินเข้ามาแล้วนะครับก่อนที่จะปล่อยตัวนะครับจะขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านประธานในพิธีพร้อมกับคณะกรรมการได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับที่หน้าจุดสตาร์ทด้วยนะครับ
เรียนเชิญท่าน อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนางสาวนันทิการทางสุภานิช ตลอดจนคุณวีรพงษ์เกตดำรงพานิชประธานจัดงานและคณะกรรมการทั้งหมดนะฮะเก็บภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวจากทวีวิดีโอและภาพส่วนตัวของท่านด้านหน้า จุดวิ่งก่อนที่จะปล่อยตัวนักกีฬาในชุด หกกิโลเมตรเป็นลำดับต่อไปภาพสวยๆอย่างนี้หาดูได้ยากมากนะฮะ ไม่มีบ่อยครั้ง งานอย่างนี้ กว่าจะเริ่มได้โอ้โหปลายปีหกสองมาถึงหกห้า
นักวิ่งแฟนซีเข้าไปด้านในเลยครับนักวิ่งแฟนซี
นักกีฬาพร้อม
มีออกตัวไปบ้างแล้วนะครับในระยะ สิบสาม โลนะครับสำหรับนักวิ่ง แฟนซีนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันนะครับ
ขอบคุณสำหรับทุกท่านคณะกรรมการทุกคนนะฮะ ที่ได้เก็บภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวกับนักกีฬาเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณรองหมูวรชัยมลิทองนี่เจ้าของวงดนตรีสามหนุ่มคอมโบเก็บภาพไว้กันรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปรากฏ เอาละพี่สุจิตบอกว่าเสียงตรงนั้นก็เปิดไปผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรนะฮะก็เปิดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอได้เวลาก็จะเปิดตัวนักกีฬาหกกิโลเมตรอีกเช่นเดิม
ครับผมผมว่าเสียงตอนนี้หยุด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 สักพักหนึ่ง
หยุดดีอ่ะ อ่ะละ
นะฮะเสียงหยุดสักพักหนึ่งก่อนเดี๋ยวพอปล่อยตัวนักกีฬาไปแล้ว เสียงค่อยมานะฮะ
ถ้า
ตอนนี้พักเสียงก่อนครับ
ได้ยินไหมครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยต้องถือว่าด้านหน้าเป็นสีสันกองเชียร์ เออเบาฮะเบาเสียงครับไม่ให้เพิ่มเสียง
ปิดเลยดีกว่าผมว่า
เออผมว่าหยุดก่อนหยุดก่อนเอกเอกเอก
เย็น อ่า
เอ๊ะ
อ่า อ๋อรัชนีหวานเล่นสดเหรอ เบรกนิดได้ไหมฮะ หรือเขามีงาน
อ๋อเบรกฮะเบรกได้ฮะเบรกได้
อ๋ออ๋อเราสั่งได้อ๋อเบรกได้อ่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมาก
ก็คือเราจะเริ่มบรรเลงก็ตอนที่นักวิ่งนะครับออกจากจุดสตาร์ทนะครับตรงนั้นนะครับก็จะให้นักวิ่งนะครับได้ ซึมซับกับบรรยากาศของการปล่อยตัวด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณโอ้โหตั้งเกือบห้านาทีนักวิ่งนะครับที่จะทำการแข่งขันนะครับในระยะ fun run หกกิโลนะครับขอให้ท่านเช็คอินด้วยนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวพร้อมกันแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณบรรดาสื่อมวลชนต่างๆที่มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับในกิจกรรมนะครับวิ่งด้วยใจให้ชีวิตนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเราเลื่อนมาถึงสองปีด้วยกันจากปัญหาโควิดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการผ่อนคลายแล้วแต่ข้อสำคัญนะครับก็ยังอยากให้ทุกๆท่านนะครับได้เว้นระยะห่างแล้วก็นะครับข้อสำคัญอย่าลืมใส่แมสอยู่ตลอดเวลาระหว่างวิ่งนะครับเราก็อนุญาตให้ท่านถอดแมสได้นะครับก็ถอดแมสได้นะครับตรงนี้แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนอกจากสื่อแล้วท่านจะได้เห็นจอโปรเจคเตอร์นะครับใหญ่เลยแล้วก็ทางโดรนบนอากาศ
ครับ
ที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับของงานวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหลายๆสื่อแล้ววันนี้ระหว่างเส้นทางเราจะมีตากล้องแล้วก็ยายกล้องที่จะเก็บภาพบรรยากาศนักวิ่งทุกๆท่านเลยนะครับจากไทยรันเป็นระยะระยะ นะครับและข้อสำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง ลูกโป่งรันเนอร์นะครับซึ่งตอนนี้วิ่งไปแล้วนะครับในระยะ สิบสาม กิโล นะครับแล้วก็อาจจะมีพ่วงท้ายนะครับในระยะ หก กิโลด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
นี่คือรายละเอียดต่างๆจากพี่สุกิจได้นำเรียนให้นักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานได้รับรู้ร่วมกันผ่านพ้นไปทราบข่าวมาเมื่อสักครู่นี้เองเป็นข่าวดีได้ยินกับหูนะฮะอยู่ใกล้ๆพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชธิวราจารย์ท่านบอกว่าปีหน้าจัดให้ครบ ยี่สิบเอ็ด กิโลมีแน่นอนน่าฝากไว้ด้วยปีหน้าโควิดคงไม่มาอีกแล้ว
ครับผมเดิมทีปีนี้เรากำหนดไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด หรือระยะฮาล์ฟมาราธอนแต่เนื่องจากปัญหาของเส้นทาง ประจวบเหมาะจริงๆเลยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยกำลังจะสร้างถนนเราก็เห็นว่าเราจะไปเปิดถนนให้ปรากฏว่าปีนี้สร้างถนนแล้วก็เลยวิ่งไม่ได้ก็เลยต้องลดมาเหลือ สิบสาม กิโลนะครับตามที่เราเคยจัดครั้งแรกก็คือ สิบสาม กิโลนะครับต้องถือว่าเป็นเลขมงคลอย่างหนึ่งสำหรับนักวิ่งนะครับในระยะ สิบสาม กิโลด้วยนะครับปกติเนี่ยจะมีการวิ่งที่วิ่งในระยะทั้งมาราธอนคือ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า แล้วก็ระยะฮาล์ฟมาราธอนคือ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับแล้วก็ระยะ สิบ กิโลคือมินิมาราธอนแล้วก็มีระยะ fun run หรือไมโครคือ ห้า กิโลแต่เราแถมให้กับนักวิ่งนะครับแทนที่เราจะวิ่ง สิบ กิโลเราก็เป็นวิ่ง สิบสาม กิโลซะเพราะว่าเส้นทางสวยครับ นะครับช่วงที่ไปนี่เส้นทางสวยมากนะครับแล้วก็เรื่องบริการน้ำนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่นำน้ำมาร่วมกิจกรรมด้วยตามจุดต่างๆน้ำไม่ขาดครับรับรองได้นะครับเป็นน้ำขวดนะครับแล้วก็ระหว่างทางก็ยังมีกองเชียร์อีกนะครับซึ่งจะบริการให้กับเพื่อนๆได้สร้างสีสันสร้างบรรยากาศให้กับงานนะครับกิจกรรมวิ่งด้วยใจให้ชีวิตครั้งที่สองนะครับและครั้งที่สามก็คงจะเกิดในปีหน้านะครับหลังจากที่โควิดหมดไปจากโลกนี้แล้วนะครับก็จะมีระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลซึ่งนักวิ่งหลายๆท่านใฝ่ฝันที่อยากจะวิ่งในระยะนี้นะครับปีหน้าก็คงจะได้พบกัน
ครับผมน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนักกีฬาทุกคนปลอดภัยอย่างแน่นอนยังไงดูตัวเล็กด้วยนะถ้าไปไม่ไหวก็พักข้างทางเดี๋ยวจะเหมาแท็กซี่ไปรับ
ครับผมและนักวิ่งนะครับที่จะเข้าสู่เส้นชัยอย่าลืมเข้าทางพรมสีน้ำเงิน นะครับพรมสีน้ำเงินสำหรับระยะหกกิโลอาจารย์นาถมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมครับ อ๋อปล่อยได้เลยนะโอเคตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับ
คณะกรรมการด้านบนพร้อม
นะครับ อ่าพร้อมแล้วคณะกรรมการพร้อมแล้วนักวิ่งพร้อมหรือยังพร้อมแล้วขอเสียงหน่อย โอ้โห มากันเป็นหมื่นเสียงขนาดนี้เหรออ้าวขอเสียงอีกครั้งหนึ่ง เอาละโอเคนะครับเราจะเริ่มนับถอยหลังที่ สาม สอง หนึ่งครับ
รับการพรมน้ำมนต์จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวราจารย์นะฮะหกกิโลเมตรนักกีฬาออกเดินทางจาก จุดวัดประสิทธิเวชเป้าหมายหกกิโลเมตรเสร็จสิ้นย้อนกลับที่เดิม
ครับวันนี้
ใครจะเป็นฝ่ายชนะสักครู่
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้เฮียไผ่คุณกิติพงศ์ขจรปรัชญาประธานจากโรงมณีนาถวันนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยแล้วมีหลายๆชมรมวันนี้ที่มาร่วมกิจกรรมก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งฮะ
ครับผม
คือบรรยากาศหลังจากที่ท่านออกไปนอกประตูวัดแล้วเนี่ยท่านจะชมบรรยากาศของโรงพยาบาล
อ๋อ อ๋อ
โรงพยาบาลซึ่งเมื่อปีที่แล้วเราเริ่มต้น ที่นักวิ่งมาร่วมนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับโดยการร่วมกันสมทบทุนในการสร้างโรงพยาบาลซึ่งปีนี้ท่านก็มาร่วมวิ่งนะครับทั้งกำจากกำลังกายและกำลังใจด้วยนะครับที่จะมอบให้กับทางโรงพยาบาล
นักกีฬาไปแล้วเสียงหยุดด้วยทางด้านโน้น
นะครับ
ขอนิดหนึ่งรัชนีหวาน
แหมกำลังสนุกครับกำลังสนุกไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้เราให้เล่นตลอด
เออเหรอ เอาอีกเหรอ เอาละ
นะครับ อ่ะ ในระยะสามกิโลพร้อมหรือยังโอ้โห ฮะ ครับ นักกีฬานะครับที่จะเข้าสู่เส้นชัยนะครับจะเข้าทางพรมสีเขียว นะครับซึ่งระยะนี้คงไม่ได้มีการแข่งขัน นะครับก็เดินแบบชิลๆนะครับชมบรรยากาศโดยท่านประธานนะครับแล้วก็คณะกรรมการจะร่วมเดินด้วยไหมครับ
ร่วมด้วย
อ่ะ งั้นงั้นขอ
นี่เรียนเชิญเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญข้างล่างเลยครับอืม
ทั้งหมดเลยนะครับ
เชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
ท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปรากฏนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพแทนกำนันตำบลโพแทนกำนันตำบลบางปรากฏ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกและอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเอาเป็นว่าผู้ปกครองท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นบริษัทห้างร้านหน่วยงานราชการต่างๆตอนนี้พร้อมกันแล้วอยู่ตรงด้านหน้าเก็บภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวไว้ว่าปีนี้จัดงานยิ่งใหญ่และปีหน้าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวราจารย์เจ้าวาดวัดประสิทธิเวชจะจัดขึ้นอีกนะฮะฝากบอกต่อๆกันด้วย
ครับผม นะครับสำหรับระยะนี้การปล่อยตัวเราคงไม่ต้องปล่อยตัวบนเวทีฮะจะกดแต่ปล่อยตัวนะครับที่หน้าจุดสตาร์ทเลยนะครับโดยท่านประธานแล้วก็คณะกรรมการก็จะเดินนำหน้าพร้อมกับ
ครับผม
นักวิ่งที่จะเดินในระยะสามกิโลด้วยนะครับเพื่อไปชมนะครับโรงพยาบาลที่สวยงามนะครับ
เดิมทีเป็นโรงพยาบาลพระราชสิทธิวราจารย์แต่ณบัดนี้เปลี่ยนเป็นสูงศูนย์ผู้สูงวัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เฉลิมพระเกียรติครับผม อ่า
เปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยนักกีฬาพร้อม
พร้อมแล้วนะครับท่านประธานและคณะกรรมการนะครับกดแต่ได้เลยโดยไม่ต้องนับถอยหลังเพราะระยะนี้ไม่มีการแข่งขันเชิญเลยครับ
เปิดแต่เลยครับเปิดแต่แล้วเรียนเชิญทุกท่าน ตามอัธยาศัยกับภาพสบายๆอย่างนี้แล้วก็มีความสุขชมวิวไปตามข้างข้างข้างทางแฟนซีนำหน้ากำนันกวียามเย็นแล้วก็สาวสวยอีกหนึ่งท่านจำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกหน่อยสิ ขอให้ทุกท่านเดินเดินกันอย่างมีความสุขนะครับรับประพรมน้ำมนต์จากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวราจารย์ เจ้าคณะอำเภอรักเจ้าวาดวัดประสิทธิเวชนี่ผอรมสต บ้านบนนะฮะ หลายท่านขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนภายในงานทุกท่านด้วยไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามครบนะฮะจุดบริการเรามีครบเลยทีเดียวหลังจากที่ทุกท่านออกจากจุดปล่อยตัวนักกีฬาเส้นทางอย่างที่บอกน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกนะฮะดูชมวิวอย่างสวยๆงามๆครูกระจ่างคำแก้วอันนี้จำแม่นเพราะเป็นคุณครูที่สอนอยู่โรงเรียนวัดประสิทธิเวช
อ๋อครับผม
มาเกษียณที่นี่ก่อน